เอาสิกดแล้วบนเตียงเหรอ
ใช่กดแล้ว กดแล้วจริงๆ กดแล้วนะ สวัสดี ยินดีต้อนรับ อุ้ยใช้เน็ตที่ไหนเนี่ยตอนนี้ สวัสดี Hi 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 ยินดีต้อนรับค่ะ ก่อนแบตหนูจะหมด <laughs> น่าจะได้สักแบบ สิบห้านาทีไหม ไม่รู้จนกว่าแบตจะหมด อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งหัวใจผมมีแค่คุณ สภาพหนูยมมาก ทำไมไม่ชัด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ที่ชัดอยู่ไหนไม่รู้อยู่แถวนี้แหละ อุ้ยหน้าม้าหนูยาวทิ่มตาแล้วอะ เจอกันงานจับมือที่โตเกียวนะ เจอกันมาตะเน ไปย่างถึงโตเกียวยังเนี่ย ถึงก่อนแล้วหรือเปล่า <laughs> สภาพยายมยังไงยังน่ารักอยู่เลยชาร์จแบตไหม <laughs> ไม่ชาร์จ <laughs> ไม่ชาร์จแบบนี้แหละ ยุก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  หนูกำลังจะหลับไปในสามสองหนึ่ง หนูจะงีบก่อนไปซ้อมตอนเย็นอีกรอบ ฮ่าแล้วหนูจะไปซักผ้าด้วย ยังไม่ได้ซักผ้าเลย คนนั้นได้เข้าใจว่าทั้งหัวใจ มีแค่คุณ เดี๋ยวเครื่องดับนะไม่ได้เดี๋ยวมันแจ้งเตือน เดี๋ยวมันก็แจ้งเตือน วันนี้วันพุธทุกคนทำงานหรือเปล่า สู้ๆนะ ส่งกำลังใจ เย้ <laughs> เย้ เช้าสู้ๆครับ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นมาก หวังว่าวันนี้จะเต้นได้ดีขึ้น ใน ทุกๆเพลงที่ซ้อมนะคะ แบตคนหรือแบตโทรศัพท์จ๊ะ แบตโทรศัพท์ <laughs> แบตคนด้วย <laughs> ทั้งสองอันเลย ไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอโอ้หนูน่าจะปิดลำโพงอยู่ โอ๊ยโอ๊ย ได้ไหม <laughs> หนูเปิดไว้ แล้ว ฟังแฮมแฮปวันเกิดให้หน่อย วิวันเกิดวันนี้เหรอ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอ จะได้นอนกับพี่คณิงมุ้ย ไม่รู้สิ <laughs> จะได้นอนกับพี่คณิงบอกได้ไหมนะ บอกได้แหละ ก็อาจจะได้นอนแหละ แล้วก็อยู่ด้วยกันโซนๆนี้ <laughs> กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย คิดถึงมาหาที่ ไปญี่ปุ่นไหม ชวนชวน <laughs> ไปญี่ปุ่นเทโอ แต่ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะ หนูอยู่ไทย <laughs> หนูอยู่ไทยอยู่ ส่งแรงใจกับการซ้อม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วจริง น่าจะอยู่ได้อีกแบบแบบ ขอเลื่อนดูหน่อยนะ สิบห้าแล้ว แบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ เสื้อตัวนี้หอมมาก คือหนูซักมาจากเชียงใหม่ใช่ไหม แล้วหนูก็ชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มที่หนูใช้อยู่มาก คือหนูไม่อยากจะคิดเลยวันที่เขาเลิกผลิต เพราะฉะนั้นอย่าเลิกผลิตเลยนะคะ <laughs> หนูชอบกลิ่นนี้สุด เดินทางแล้ว fighting ใกล้เดินทางแล้ว fighting นะ fighting นั่งเหงาอยู่สนามบินงับ บินคืนนี้ อุ๊ย ไป ไปไวจัง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เจอกันที่นู่น ไม่เหงา ไม่เหงา เปิดน้องแชมเป็นเพื่อน <laughs> เปิดไลฟ์น้องแชมเป็นเพื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็นานอยู่ นานหรือเปล่านะ <laughs> มาดูกัน อันนี้เป็นอะไร ชิวๆงับ ขอบคุณงับ ทุกคนคือหนูอะกำลังจะเตรียมของแบบอีกรอบหนึ่ง คือหนูคัดของเยอะมากรอบเนี้ย หนูน่าจะเอามาเยอะด้วยแหละ หนูก็เลยแบบ อ้าวนี่ไปดีไหมนะ กลัวกระเป๋ามันหนักเกินไป เดี๋ยวค่อยมานั่งคัดอีกทีคืนนี้ หลังเลิกซ้อม แล้วก็จะได้ fitting final ชุดด้วย เดี๋ยววิ่งจากไทยไปญี่ปุ่นครับ คือถึงเดือนหน้านะ <laughs> ถ้างานน้องแชมกลับมาแล้วนะ ไม่เจอกันแล้วนะ เอากระเป๋าไปกี่ใบ น่าจะแค่ใบเดียว เพราะว่าไม่อยากขนเยอะ ไม่อยากแบกไปเยอะ น่าจะเอาใบใหญ่ไปใบเดียว คือเคยเอาไปสองใบ แล้วก็ตอนนั้นเหมือนห้องมันแบบค่อนข้างจิ๋วไง เราก็เลยแบบใบใหญ่ก็เต็มแล้วอะ แล้วก็ใบเล็กก็ยังแบบแน่นอีก ก็เลยเอาไปใบเดียวละกัน ไม่รู้ว่าครั้งนี้แบบห้องใหญ่แค่ไหน แต่หนูก็สะดวกใบเดียวอยู่ดี เพราะฉะนั้นหนูจะได้เอาไปแบบพอดีไม่ต้องเกิน <laughs> เผื่อเราแบบขนของที่นู่นกลับมาด้วยไง กระเป๋าเราจะได้ไม่หนักเกินไป หนูเมื่อยแหละ ชิป ถ้าเราเอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม หืมไฟส้มมาก คือไฟห้องนี้มันแบบ มีสีส้มกับสีขาว แล้วตอนนี้เปิดไฟดวงเดียว ก็เลยส้มมาก คือเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน คือหนูอะถ่าย TikTok เป็นสิบคลิปเลย แล้วหนูก็เลือกไม่ได้ <laughs> แล้วช่วงนี้หนูก็แต่งหน้านิดหน่อยก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างงี้ แต่ถ่ายเก็บไว้ไม่เคยลง <laughs> รู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึง <laughs> เลยเหลือตัวเล็ก อยากให้มันอยู่อย่างเงี้ย นี่แบบนี้ถึงจะ balance แต่งได้ ชิบตรงนั้น อยู่ตรงนั้นไปนะ อยู่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ こんにちは。私はแชมพูです。 <laughs> ญี่ปุ่น ที่นี่คือเจแปนนะคะ <laughs> คือหลอกใครได้บ้าง หลอกใครได้บ้างว่าที่นี่คือญี่ปุ่น มีใครเชื่อหนูไหม ลงเยอะๆชอบคลิปต๊อกต๊อกของหนู <laughs> คือหนูก็ถ่ายไปเรื่อยอ่ะ หนูก็อยากเล่นอันไหนก็เล่น เห็นเตะเก้าอี้หนูโกรธใคร เฮ้ย หนูว่าแก้ข่าวหน่อยดีกว่า แบบทุกคนแบบตัดตัดมาลงช็อตนั้นเยอะมาก คือที่จริงแล้วอ่ะ เหมือนตอนซ้อมอะครูบอกว่าให้แบบเราถีบแบบว่า อันนี้เป็นหนูเหมือนหนูเคยเล่าว่าแบบมันต้องแบบถีบปึ๊บเดียว มันจะได้แบบไปแบบสไลด์ ถ้าเกิดถีบแบบยาวๆมันจะไม่ไป มันต้องถีบสั้นๆแบบแค่แบบส่งแรงไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นน่ะเวทีมันเป็นพื้นพรมใช่ไหมทุกคนลองคิดพื้นพรมกับเก้าอี้ที่มันแบบไม่ได้หนักมากอะแล้วพอเราถีบไปอะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าสะดุดกับพรมแล้วมันก็ปุ้งอะไรอย่างเงี้ย คือหนูไม่ได้ถีบแรงนะ แต่หนูแค่แบบส่งแรงแบบตึ้งอย่างนี้ หนูไม่ได้แบบถีบป้างอย่างนี้ ใช่ จริงๆ แต่ภาพออกมาดูหนูแบบ นี่ เกรี้ยวกราดมาก เพราะฉะนั้น ใคร ใครทำตัวไม่น่ารักแถวนี้นะคะ <laughs> ส่งคลิปนั้นไป <laughs> อาจจะเจ็บเจ็บ <laughs> ตัดมาแล้วแชมดูโหดเลย <laughs> จริงเหรอ <laughs> คือหนูดูคลิปหนูก็แบบดูดูเตะแรงอยู่เนี่ย เข้าใจใช่ไหม คือลองดูดีๆหนูแบบส่งแรงไปแบบปั๊บเดียว ตึกนี้ <laughs> พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ <laughs> เมื่อคุณงดน้ำตาล ซึ่งครึ่งชั่วโมงพอ <laughs> เมื่อคุณงดน้ำตาลครึ่งชั่วโมง <laughs> ผู้หญิงที่ปกป้องผมได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับฉันไม่ผิดอุ้ยแต่ว่าถ้ามันแบบล้มไปโดนที่สิตาที่นั่งอยู่ตรงกลางอะหนูจะรู้สึกผิดแบบมากๆแต่ดีที่แบบตอนนั้นไม่มีใครแบบเจ็บตัวนะคะ คือหนูแบบถีบไปปุ๊บแล้วมันล้มอะหนูตกใจมากหนูเลยแบบขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วพอวันแสดงครูก็เลยบอกว่าไม่ต้องถีบเลย ตอนนั้นก็แบบแค่แบบว่าทำเป็นถีบไม่ต้องถีบเลย ไม่งั้นจะแบบจะเป็นเหมือนที่เห็น <laughs> หนูลองให้แล้วค่ะ หนูเป็นแบบตัวเทสให้ เป็นตัวทดลองให้แล้วนะคะ ตลกมากมีแต่คนแท็กมา <laughs> แต่หนูไม่รู้จะแก้ตัวไงเลย <laughs> แก้วกาเสียว แก้วอุ้ยแบตแบต แป๊บนึงนะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ ให้ทายได้ทาย ให้คนพิมพ์เลข อุ้ยพูดถึงเปอร์เซ็นต์หนูเพิ่งทำคณิตเมื่อวานใช่ไหม หนูแบบ แก้พวก เลทพาร์ทแล้วก็เบสพวกนี้แล้วหนูแบบ <laughs> อย่างนี้ เปอร์เซ็นต์ ไม่ <laughs> ฮะ หนึ่งว่าเวอร์มาก ถ้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนูว่าดับ สี่เหรอ ห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย <laughs> หนึ่งร้อยได้อยู่หนึ่งวัน ไลฟ์หนึ่งวันเลยนะ ท่านแบตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลขสวย ไม่มีใครทายถูกเลยค่ะ ยังไม่มีใครทายเลขเปอร์เซ็นต์แบตหนูถูก ติ๊กตักติ๊กตักยังสิบเอ็ดก็ไม่ถูกยังทุกคน ยังไม่ถูกยังไม่ถูกยังไม่ถูก สามเหรอไม่ใช่ไม่ใช่แปดไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ตอนนี้หนูว่ามันน่าจะลงมาอีกหนึ่ง แต่ยังไม่มีใครทายถูก อันไหนนะ ยี่สิบไม่ใช่ สิบหกก็ยังไม่ใช่ <laughs> สิบห้าก็ยังไม่ใช่ รู้ยังไม่มีใครทายถูกเลยเนี่ย เป็นเลขที่ทุกคนมองข้าม สิบสองไม่ใช่ สิบสามไหม ขอดูอีกรอบ ถูกแล้วสิบสาม <laughs> ตอนเมื่อกี้สิบสี่ แล้วลดลงมาอีกหนึ่ง ถูกต้องสิบสามค่ะ <laughs> สามเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดก็ได้พอแล้วเฉลยแล้ว <laughs> ทุกคนจริงจังนะเนี่ย <laughs> เรื่องตัวเลขทุกคนดูจริงจัง หรือทุกคนชอบเสี่ยงทายหรือเปล่า ใครในนี้ชอบเสี่ยงทาย ลดไปนิดเดียวเองจริง แบตลดไวนะเนี่ย เพราะว่าเราไลฟ์ไปด้วย แล้วมันก็แบตจะหมดด้วย มันก็เลยลดไว หนูไปตอนสิบนะ อีกสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> อีกสามเปอร์เซ็นต์ไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะอ้องไปก่อน กลับเรื่อง พาไปมุม พาไปมุมสวย พาไปมุมแสงสวย ฉันอาจจะทำตรงไหนที่ มุมนี้แสงสวย My God ก้อนเมฆแบบน่ารักมากเลยอ่ะ คนดูได้ปะ ไม่ได้อ่ะ น่ารักมาก วันนี้ก็ไม่เป็นแบบ จุ้ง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 แบบนี้ ทำไมจอมืด จริงปะเนี่ย จริงเหรอ โกหกหรือเปล่า ทุกคนมันมืดไหม มืดเหรอ จริงเหรอ จริงหรือเค้ก <laughs> ไม่นะปกติ โอเคโลก โอเค ไม่มืด ไม่มืด ปกตินะน้องแชมป์ ได้เลย ตกใจเพราะว่ามาตรงนี้ทีไร เน็ตชอบไม่ดีใช่ไหม ครั้งที่แล้วก็ไม่ดี วันนี้สวยจัง นี่ <laughs> วันอื่นสวยไหม วันอื่นก็สวย สว่างแสบตาจริง หนูไปยืนก็แสบตานะ เพราะว่าเวลาช่วงบ่ายมันแดดแรงที่สุดของวันไง แต่ตอนนี้มันเย็นแล้วดิ ใช่ไหม ตอนเย็นก็แดดแรงได้ค่ะ อาจจะจำตัวไม่ที่ ไม่ไม่ครับ อย่าลืมเตือนหนูนะ ว่าแบตจะหมด เดี๋ยวลืมอีก ไม่มีระเบียงเหรอ มี มีสิ หนูชอบมาก ชอบทั้งแบบมุมที่เดินไปตรงประตูกระจกนี้ใช่ไหม แล้วก็ชอบมุมระเบียงด้วย มันแบบสวยมาก แต่ว่าตอนออกไประเบียงหนูต้องใส่รองเท้าไปด้วย เดี๋ยวมันเปื้อน เพราะว่าข้างนอกมันไม่ค่อยมีใครแบบออกไปแล้วก็ทำความสะอาดอะไรเงี้ย หนูชอบมาก กับ กับดิว <laughs> หนูจะมารีวิวท้องฟ้าวันนี้นะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็เป็นสี สีบลูที่แบบว่าเป็นสีแบบสีฟ้าฟ้า baby blue ใช่ มันแบบฟ้าอ่อนมากๆ แล้วก็เป็นเมฆ เขาเรียกว่าชั้นเมฆที่แบบมีความฟูฟูเหรอ เรียกว่าอะไร เป็นแบบละอองละอองไปแบบจึ้ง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 ไม่ได้แบบเกาะตัวกันมาก แต่มีอันนึงที่เกาะตัวคือตรงนั้น มีหนึ่งหนึ่งก้อนใหญ่ตรงนี้ นอกนั้นจะแบบว่าเป็นสายไหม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  ซึ่งน่ารักมาก แล้วมันไล่ layer ค่ะ ข้างบนจะแบบว่าเป็นสีเข้มกว่า ข้างล่างก็จะอ่อนๆลงมา อาจจะเพราะมีเมฆ เมฆเยอะ อุ้ยจริงด้วยทุกคน อ๋อ หรือเราอยู่ใต้เมฆก็ไม่รู้ เราก็เลยแบบมองเห็นตรงนี้ใกล้ ใช่ เป็นแบบนี้ Stratosphere อุ้ย จริง ใช่หรือเปล่า มันมีชั้น Stratosphere ด้วย แต่ไม่รู้ว่าใช่ชั้นนี้ไหม อาจจะใช่ก็ได้นะ ไหนนักวิทยาศาสตร์ confirm สิ <laughs> แต่ใดๆคือร้อนมาก จริง แต่หนูแบบชอบ ไม่ได้ชอบ แต่ชินร้อนมากกว่าเย็น ถ้าเย็นหนูจะแบบนิ่งแบบหนาวอ่ะ ตัวแข็ง มาดูหน่อยดูไม่ได้ หนูต้องซูมให้ดูเท่านั้น แต่ไลฟ์ซูมไม่ได้ งั้นเดี๋ยวหนูถ่ายรูปลง ไอ จี ให้ดู <laughs> แต่มันจะบินไปก่อนหรือเปล่า ก้อนเมฆมันชอบเลื่อนอ่ะ ตอนนั้นใช่ไหมหนูอะแค่ขอถ่าย TikTok หนึ่งคลิปใช่ไหม หนูจะมารีบถ่ายก้อนเมฆ แล้วสรุปน้องเคลื่อนไปแล้ว ถ่ายไม่ทัน <laughs> สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ยังแป๊บนะ สิบแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จะต้องไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย หืมเห็นฝุ่นแบบ <laughs> ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมาก ตายแล้ว ตาโตมากเลยเฮ้ย จริงเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้หนูง่วงนะตาโตอยู่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้ถ่ายรูป ต้องนั่งยังไงอะมุมเนี้ย <laughs> นั่งยังไงให้สวย ถ่ายให้หน่อยหนูยังไม่ได้ถ่ายรูป เลยวันเนี้ย <laughs> โอเค ลากันได้ ให้มาเห็นหน้าก่อนไปญี่ปุ่นกว่าไม่มีเวลา เพราะวันนี้หนูก็ทำหลายอย่างมาก แล้วก็เลยกลับห้องมาเพื่อแบบแวะมาหน่อยดีกว่า ไปแล้วจริงๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันโตเกียวเชียงรายงานแปดปี <laughs> อันนี้เก็บครบ ได้สามดาวนะคะ <laughs> บ๊ายบายนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คิดถึงเหมือนเดิม บ๊ายบาย happy happy นะ ไว้ทุกคนมาแชร์เรื่อง happy กับหนูวันนี้อีกนะ แต่ขอให้เลยเที่ยงคืนก่อนจะได้สรุปได้ว่าวันนี้ happy กับเรื่องอะไรที่สุด แต่มีเรื่องที่ happy หลายเรื่องค่ะวันนี้ บ๊ายบาย กดแล้วนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปชาร์จแบตแล้ว